ในหนึ่งวันของพวกเราที่ต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal ไอเทมยอดฮิตติดตัวของเราในยุคนี้ที่ขาดไม่ได้เลย หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือแบบพกพา ช้อนส้อมและกล่องอาหารส่วนตัว กระติกน้ำ ขวดน้ำส่วนตัว แล้วก็ทิชชู่ ไม่ก็ทิชชู่เปียก
ทางเดียวกันไปด้วยกัน นอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้ว ยังประหยัดพลังงานและลดมลพิษในอากาศได้ด้วย
เฮ้ย อย่า นี่ฉันจะบอกวิธีการทิ้งแมสอันดับแรก เธอต้องถอดหน้ากากออกโดยไม่สัมผัสด้านในของหน้ากาก ต่อมา พับหน้ากากเก็บให้ส่วนที่สัมผัสร่างกายอยู่ด้านใน หลังจากนั้นม้วนสายรัดหรือสายที่คล้องหู แล้วพันโดยรอบหน้ากาก ใส่ถุง และมัดปากถุงให้แน่น แล้วค่อยทิ้งลงถังขยะที่แยกจากถังขยะทั่วไป แล้วก็ไปล้างมือให้สะอาดด้วย เนี่ยแค่นี้ก็รับผิดชอบต่อสังคมและที่สำคัญปริมาณขยะหน้ากากอนามัยแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งที่จัดการไม่ถูกต้องยังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมได้ เนื่องจากหน้ากากอนามัยมีองค์ประกอบที่ผลิตจากวัสดุที่ย่อยสลายยาก เช่น พอลีโพรพิลีน ซึ่งเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่นำมาขึ้นรูปเป็นใยสังเคราะห์ แล้วมันมีวิธีไหนที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนได้อีกเนี่ย